กราบสวัสดีคุณผู้ดูที่น่ารักของกิ๊กอีกครั้งหนึ่งนะคะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะกลับเข้าสู่ช่องของเราอีกครั้งหนึ่ง ทุกคนจะมีความสงสัยว่าทำไมกิ๊กมันดีดจังวันนี้ แน่นอนว่าคนที่ดูมานานๆแล้วจะรู้ว่าวันไหนที่กิ๊กดีดเท่ากับลองงานผิว <laughs> เราเองเป็นคนที่บ้างานผิวมากทุกคนงานผิวโดยเฉพาะนะคะขีดเส้นใต้คำว่ารองพื้น แน่นอนนะคะ วันนี้เรามาลองรองพื้นอยู่แล้วหน้าสดขนาดนี้แม่ลองอย่างอื่นไม่ได้แล้วเป็นรองพื้นที่เราอะอยากลองมากๆมานานแล้วแล้วเราก็ซื้อมานานมากแล้วทุกคนน่าจะเป็นเดือนแล้วน้องนอนอยู่ในห้องเราเป็นเดือนแล้วนะคะ แต่เนื่องด้วยเลนส์พังแล้วก็ฝนฟ้าอากาศที่มันไม่ค่อยจะเอื้ออำนวยเท่าไหร่คือเราเป็นคนไม่ค่อยชอบลองงานผิวในวันที่แบบฟ้าขมุกขมัวรู้สึกว่ามันมันทำให้เราไม่ได้เห็นความสวยงามของเขาอย่างแท้จริงเนาะแต่ว่าวันนี้มันห้ามไม่ได้ทุกคนคือมันตกทุกวันคือทุกวันจริงนะทำอะไรไม่ได้แล้วนะคะ ก็เลยจะหยิบมาลองสักทีก็คือเจ้าตัวนี้เลย นี่ Laneige Neo Foundation Glow นะคะ เจ้าตัวนี้มี เอส พี เอฟ อยู่ที่ สิบหก พี เอ บวกบวกนะคะสองบวกนะจ๊ะ แน่นอนทุกคนก็จะคุ้นหน้าคุ้นตาเขาเป็นอย่างดี ถ้าดูช่องเรามาค่อนข้างนานแล้วก็จะรู้ว่าเราอะเคยลอง cushion ของเขานะคะ ใครยังไม่ได้ดูนะ ไปแวะดูก่อนได้ คือเราลองเจ้าตัวนั้นแล้วเราชอบมาก คือโคตรชอบเลยก็ได้คือแบบ ชอบแบบชอบชิบหายทุกคนคือ ไม่รู้จะพูดอะไรคือชอบมากจริงๆ มันดีมากจริงๆเว้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราค่อนข้างที่จะคาดหวังกับเจ้าตัวนี้แบบคาดหวังเลย เพราะว่าที่เห็นแบบแรกคือแบบกูต้องซื้อ คือมันต้องซื้อแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยก็บอกทุกคนไว้ก่อนล่วงหน้าว่าเออเราค่อนข้างคาดหวังนะ expect ไว้สูงเหมือนกันเนาะ ฉะนั้นเราไปดูกันดีกว่าว่าเมื่อขอลองกันนั้นลองเจ้าตัวนี้ไปแล้วเราจะควักหรือเราจะพักก่อนดูกันจ้า ทุกคนเอาจริงแพ็กเกจไม่ต้องดูกันเยอะแล้ว เพราะว่าคล้ายกับเจ้าตัว cushion ของเขามากๆนะคะ เนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบว่าสีมันอ่อนและจางมากนะมันมองไม่ค่อยเห็นหรอกนะตรงนี้มันจะมีเขียนเบอร์อยู่นะคะ คือเบอร์ 31 เอ็น หนึ่ง สี brown อะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปนะ มันอ่อนแต่มันสวยนะทุกคนคราวที่แล้วนั่นเราหวีดแพ็กเกจเขาไปแล้วนะ สวยมากก็จะมีพวกแบบ ingredient อยู่ตรงนี้อ่าแล้วด้านบนก็แน่นอนเหมือนเดิมนะคะ ดีไซน์ก็คือแบบเป็นมันๆแบบเนี้ยเพราะว่าเป็นรุ่น Glow นะคะด้านล่างก็จะมีพวกสิ่งที่มันจำเป็นต้องบอกไว้ สีที่เราใช้คือสีเบอร์ 31 เอ็น หนึ่ง สี Brown นะคะ Shake before use นะเขาบอก แม่ ฟ้า แกะออกมาเราจะพบกับกล่องแบบนี้ทุกคน อุ้ยมันสวยมากเลยอะแม่ ไม่อยากใจ สวย อุ้ยมันเป็นแม่เหล็กทุกคน อู้แล้วมันดูดกันแรงมากแม่ ปกติฝาขวดมันจะไม่ดูดกันแรงขนาดนี้ดูดแรงมากนะแม่ เอาจริงๆจะดูนะ แรงเลยเบอร์นั้น งง เนี่ยส่วนด้านในก็จะเป็นหัวปั๊มแบบนี้นะทุกคน เออ สวยดี งานดี ทุกคนปวดใจดังไฟสุมทรวง คือเราไม่รู้หรอกนะว่าเบอร์เนี้ยเราจะใช้ได้หรือเปล่า นี่คือเบอร์สามสิบเอ็ดเนาะ ซึ่งซึ่งคราวที่แล้วที่เราบอกว่าเราใช้ไม่ได้ อีคือเบอร์ยี่สิบห้าเราอะซื้อให้มันเข้มขึ้นหนึ่งเฉดแล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้ามันไม่ได้อีก พัก พักสักทีกับแบรนด์เกาหลี เช็ค before use เนี่ยลืมเลย อ่ะ เช็คแล้ว กดยังไงก่อน คำถามคือ เล็บกูก็ยาว โอ้ย ออกแล้ว เป็นประมาณนี้นะคะ เนื้อเขาก็ไม่ได้liquid ขนาดนั้น สีมันเป็นงงๆว่ะทุกคน อ่ะ ดู ตกแล้ว อยู่ตั้งนานไม่ตก พอกูจะรีวิว ตกแล้ว <laughs> อยากร้องไห้ว่ะทุกคน เฮ้ย ไม่มีกลิ่นนะ มีกลิ่นน้ำหอมนะ เอาจริงๆมันก็ไม่ได้ฉ่ำขนาดนั้นนะทุกคนลองดูดิ เห็นปะ มันเราคาดหวังว่ามันจะฉ่ำกว่านี้นะ แต่ว่าเออมันไม่ได้ฉ่ำเท่าที่เราคิดอะแต่ก็ฉ่ำอยู่ ใดๆ ตกหนักเชียว ใดๆก็แล้วแต่อ่ะเดี๋ยวลองปาดให้นะคะ เนี่ยทุกคนมันจะเห็นว่ามันไม่ได้warm ขนาดนั้นเนาะ มันยังดูแบบติด neutral นิดนึง แต่เราอะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบรองพื้น neutral ที่สีเข้ม เพราะว่ามันจะดูแบบว่าขมุกขมัวได้ๆแต่ว่าก็น่าจะใช้ได้อยู่นะ อู้สีก็คือดูนะ ปาดไปให้ดูชัดเจนเห็นไหม แต่อยู่บนหน้าคือ feeling ดีดีว่ะแม่ ไปลองสักครึ่งหน้ากันก่อนนะจ๊ะ ไปจ้าทุกคนถ้ารำคาญเสียงฝนก็คือขอโทษด้วย เพราะว่าห้ามไม่ได้ มันห้ามไม่ได้อยู่แล้วนะคะ แต่ใดๆคือมันเกลี่ยง่ายมากเว้ย เนื้อมันดือมากแม่เนี่ย คือมัน smooth สุด แม่ เอาจริงชอบ โอ้ amazing ทุกคน amazing it's amazing มันก็มีความคล้าย cushion เขาเหมือนกันนะ แต่ว่าอาจจะดูเนื้อแบบเหนียวกว่าเล็กน้อยอะ่ะเขาเรียกว่าอะไรมันไม่ได้เหนียวดิ เหมือนมันเหนอะกว่าเล็กน้อย ก็เหนอะกว่า cushion เขาอะเธอผิวฉันลง skincare มาแล้วนะ เดี๋ยวจะหาว่าแบบแม่มาหน้าเปลือยเปล่าหรือเปล่าเปล่านะ ไม่ได้เปลือยนะทุกคนลง skincare มาแล้วนะ รอยสิวตรงนี้นะคะ มองค่ะ รอยสิวของอีฉันเองนะคะ รอยสิวปาดปุ๊บเป็นอย่างไร เหมือนการปกปิดมันไม่ได้ดีเท่า cushion เขาอะทุกคน คือ cushion เขาจึ้งมากนะ คือปกไปเปาะคือแบบมันกบได้ดีอะแต่ว่าอันนี้มันยังยังต้อง build อะทุกคน หรืออาจจะด้วยพัฟเขาหรือเปล่าที่มันดีอะเราก็ไม่ชัวร์นะ แต่ผิวสวยอะแม่ ตอนเนี้ยที่ทุกคนเห็นอาจจะรู้สึกว่าสีมันน่าสะพรึงกลัวมากนะ ในกล้องมันดูแบบไม่ไหวแล้ว มันดูแบบน่าสะพรึงกลัวมากๆตอนนี้นะคะ แต่ว่าจริงๆที่มองด้วยตาเนื้อเรารู้สึกว่ามันไม่ได้แย่เลยนะคะ เออ มันแทบจะกลืนกับผิวเราด้วยซ้ำนะ งานผิวเกาหลีมันชอบเป็นประมาณนี้เนาะ แต่ก็คือเราก็ยังไม่ชอบอยู่ดี เพราะว่า undertone เขามันไม่ค่อยที่จะฟิตไปกับผิวเราเท่าไหร่นะ คือเราติดเรื่อง undertone อย่างเดียวจริงๆนะงานผิวเกาหลีอะคือ ไม่ได้หรอขอ undertone เหลืองอะไม่ได้หรอ แรงมากแม่ ข้อแตกต่างของเจ้าตัวนี้กับตัว cushion คือเห็นชัดเจนมากๆคือเรื่องของการปกปิดเนาะ คือ cushion อะมันตบไปเปาะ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 มันปกปิดดีโคตร อันนี้เราไม่รู้ว่าเป็นที่พัฟของเขาด้วยหรือเปล่าที่ทำให้มันปกปิดดีขึ้น แต่ว่าเจ้าตัวรองพื้นเนี่ยเราพยายาม build หลายรอบมากนะคะ ตรงรอยสิวตรงนี้นะทุกคนจะเห็นได้อะคือเรา build อยู่หลายรอบ แต่ตรงอื่นๆเรารู้สึกว่ามันดีนะ เพราะมันให้ผิวที่ดูเป็นผิวเราที่ดีขึ้น มันดูเป็นเหมือนผิวเราที่ดีอะเออ มันไม่ได้เหมือนเอารองพื้นไปโฉบไปฉาบอะไรหน้าอย่างนั้นไง ดูความแตกต่างของรูขุมขนนะ คือแตกต่างนะแม่มันก็ดูแบบเบลอรูขุมขนได้ดี คือเหมือนทำให้ผิวมันฟูขึ้น แต่ว่าก็จะมีติดตรงนี้นิดนึงนะทุกคน พวกตรงไรผมลูกผมอะไรเงี้ย มันจะชอบมีปัญหากับรองพื้น เพราะว่าด้วยความที่เนื้อมันเป็นแบบนี้เนาะ แต่ว่ามันก็เข้าใจได้อะการปกปิดใต้ตาทำได้ค่อนข้างดีถึงดีมากๆนะ ถ้าจะดูใต้ตาคล้ำที่มันคล้ำเหลือเกินของอีชั้นนะคะ ข้างนี้ก็คือปกปิดไปได้ดีมากแล้ว นี่คือไม่ได้บิวเลยนะทาแค่หนึ่ง layer นะจ๊ะ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตไปลงข้างนี้ด้วยแปรงนะคะ และอีกหนึ่งสิ่งนะคะที่อยากฝากถามไปถึงแบรนด์ ซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกว่าเขาจะเข้ามาดูหรือเปล่า แต่ว่าอยากถามไปก่อนทำไมคะทำไมแปรงถึงไม่เข้าไทยคะขอร้องหนูยังไงคือซื้อก็ได้ไม่ต้องแถมก็ได้ซื้อได้แต่ว่ายังไงไม่เข้าไทย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ใช้แปรงตัวเองเนาะตามมีตามเกิดนะทุกคนตกลงฉันพับปากตา ง่ายและเร็วและสวยนะคะ ทุกคนผิวสวยเลยปะปาดเดียวจบ ตาย ผิวสวยแบบตื่นนอนก็สวยเลยแบบนี้ค่ะฟาชมาก ทุกคนหลังจากที่เราไปใช้แปรงข้างนี้มานะคะ เราค้นพบว่าการใช้แปรงทำให้มันสวยมากสวยแบบโคตรสวยเลยสวยแบบสวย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 อะที่ใช้มือว่าสวยแล้วใช้แปรงคือสวยกว่า อาจจะด้วยเพราะแปรงเนี่ยมันจะช่วย blend ให้มันดูซึมเข้ากับผิวไปได้ดีกว่า ข้างที่ใช้มือเนาะพอเป็นข้างที่ใช้มือมันเหมือนกับรองพื้นมันซึมกับผิวแบบไม่สุดอะทุกคน อันนี้มันดูแบบซึมกับผิวสุดมากๆ มันทำให้ดูเป็นผิวเราที่ที่เป็นผิวเราจริง ๆ อันนี้ไม่มีแบบอ๋อโอเครองพื้นอยู่บนผิวอะไรอย่างงี้เนาะแปรงผิวมันเกลือบกับผิวแล้วมันง่ายแล้วมันไวแล้วมันเร็ว มากๆ ง่ายกว่าการใช้มือเยอะมากๆ รองพื้นนี้เหมาะกับการใช้แปรงอย่างที่สุดเลยอะทุกคน คือเรายังไม่เห็นแปรงรุ่น Glow ที่เกาหลีนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าแบรนด์จะฟังเราอยู่ หรือใครที่ดูแล้วอยากได้เหมือนกันกับเรานะคะ ลองพิมพ์แล้วก็แท็กแบรนด์เลยทุกคน แท็กแบรนด์และบอกไปว่าพวกเราต้องการแปรงค่ะ มันมีแปรงสำหรับรุ่น matte แล้วมันควรจะมีแปรงสำหรับรุ่น glow คือเราไม่เห็นนะ ถ้าใครเห็นแล้วเนี่ยลองพิมพ์บอกว่าเออมันมีแล้วนะหรืออะไรยังไงนะทุกคนลองบอกกันมาแชร์กันได้นะ คือเราว่าถ้ามันมีแปรงที่ถูกออกแบบมาเพื่อเขาโดยเฉพาะอ่ะมันจะยิ่งดีไปกว่านี้แล้วก็สวยไปกว่านี้อีกอะทุกคนตอนนี้คือประทับใจมากเลยคือสวยมากผิวคือไม่มีอะไรจะติแล้ว ไม่มีอะไรจะติเลยที่บอกว่าเป็นเส้นๆตรงลูกผมอะไรเงี้ยข้างที่ใช้แปรงไม่มีนะคะ แล้วก็ตรงอื่นๆคือโคตรดีแม่ เอาเลยมาติถามก่อน สวยและดูฉ่ำกว่าด้วยนะคะข้างที่ใช้แปรงนะ อืม เดี๋ยวเราไปแต่งหน้าให้ครบแล้วมาฟังสรุปกันจ้า โอเคทุกคนหลังจากที่เราไปแต่งหน้ามาจนครบเสร็จหมดแล้วทุกอย่างนะคะ ตอนนี้เนี่ยผ่านไปประมาณหนึ่งชั่วโมงนิดๆแล้วนะคะ นี่คือเป็นรองพื้นที่อยู่บนหน้าเรามาหนึ่งชั่วโมงแล้ว กับห้องที่ไม่ใช่ห้องแอร์ทุกคนเรารู้สึกว่าความมันยังไม่ออกมาเลยนะคะ ยังเป็นผิวที่ดูแบบดูฉ่ำดูสวยอะเอาจริงๆนะมันเป็นรองพื้น finish แบบ glow ที่ไม่ได้ฉ่ำเปียกอะทุกคน แต่ถามว่ามันมีความเหนียวหน้าไหม มีบ้างเล็กน้อยนะ มันก็มีความแบบว่าผมติดนงติดหน้าบ้างเล็กน้อย เราไม่ได้เซตแป้งตรงไหนเลยนะ ยกเว้นใต้ตานะคะ มันจะมีการตกร่องใต้ตาบ้างเล็กน้อย ไม่น้อยหรอก มันก็เยอะ เพราะว่าเราเป็นคนที่ร่องใต้ตาลึกมากทุกคนรู้อยู่แล้วนะคะ คือลึกแบบลึกโคตรลึกทุกคน เพราะฉะนั้นมันตกแล้วเป็นเรื่องปกตินะคะ เราก็เลยเซตใต้ตามา เท่านั้นตรงอื่นไม่ได้เซตเลย แต่โดยรวมเท่าที่ดูนะตอนนี้เนี่ย เราสรุปได้ว่ามันเป็นรองพื้น finish แบบ glow ที่ไม่ได้ glow ฉ่ำสุดแบบ ผิวเด้งฉ่ำน้ำเหมือนใช้ cushion glow อะค่ะ cushion เขาจะดู glow กว่าแบบชัดเจนเลยจะดูเปียกกว่าดูผิวเปียกน้ำกว่า แต่อันนี้จะดูเป็นผิวสุขภาพดี เออ มันดูเป็นผิวสุขภาพดีมากกว่าไม่ได้ดู glow เป็น glass skin หรือว่าฉ่ำน้ำเด้งกดไปดุงอะไรอย่างเงี้ย คือมันไม่ได้ดูดุงดึงขนาดนั้นทุกคนเข้าใจปะเรามองแล้วเรารู้สึกว่าทำให้เราดูเป็นคนสุขภาพดีทุกคนดูเป็นคนที่นอนเพียงพอ นอนแบบ แปดเก้า ชั่วโมงเลยก็ว่าไป หรือว่าดื่มน้ำมาสองลิตรเต็มๆในแต่ละวันอะไรอย่างเงี้ยทุกคนมันดูเป็นแบบนั้นทั้งที่ก่อนหน้านี้ผิวเรามันโทรมมากอะค่ะ นอนก็ไม่พอดื่มน้ำก็น้อยอะไรอย่างเงี้ยแต่คือรองพื้นเขาสามารถสร้างผิวที่ทำให้ดูเป็นคนสุขภาพดีได้อะประทับใจมากสวยมาก ตบมือให้ค่ะ The best เราชอบมากๆ ไม่มีตรงไหนที่ไม่ชอบ อาจจะมีติดเรื่องสีนิดนึง คือเราไม่ชอบที่มันติ่ง neutral อ่ะ มันไปกับคอเราไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ว่ามันก็ได้อยู่นะ มันไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะแม่ แต่ว่าคอมันเหลืองไงนิดนึงอ่ะ ขอนิดนึงได้ไหมอ่ะ โดยรวมคือดีมาก ผิวสวยมาก เดี๋ยวเราซูมให้ดูนะคะ นี่คือข้างที่ใช้มือนะคะ มันก็จะดูมีความตึบกว่า แล้วก็ไม่ฉ่ำเข้าข้างที่ใช้แปรงนะ การปกปิดจะเห็นชัดเลยนะคะ ว่ามันไม่ได้ปกปิดมากขนาดนั้น การปกปิดเรามองว่าอยู่ในระดับมีเดียมนะคะ คือปกปิดได้แต่ไม่ได้ตึบจนหนา แล้วว่ามันเป็นความตั้งใจของเขาที่เขาอยากให้มันดูเป็นผิวที่สวย เป็นผิวเราที่สวยอะนึกออกปะไม่ใช่รองพื้นสวยอะเออเขาอยากให้เป็นผิวเราเราเป็นคนสวย ไม่ใช่รองพื้นสวยนึกออกมามันเป็นในแง่นั้นไปนะคะทุกคน เราชอบ cushion เขามากแค่ไหนเราก็ชอบรองพื้นเขามากพอกันเลยนะคะไม่รู้จะพูดอะไรอะทุกคนลองหาแล้วกันนะว่ามันมีตรงไหนที่รู้สึกว่าเป็นข้อบกพร่องอะไรไหมคือเราไม่เจอข้อบกพร่องใด ๆ เลยนะคะ รูขุมขนก็ยังคงเบลอได้ดีอยู่แม้ว่าจะผ่านไปหนึ่งชั่วโมงแล้วนะ ตรงอื่นเนี่ยพวกรอยดำรอยแดงอ่ะมันอาจจะไม่ได้ปิดจนมิดขนาดนั้นหรอกคือคนเรามันไม่ได้ต้องการรองพื้นที่ปิดมิดขนาดนั้นเว้ยเนี่ยตอนนี้คือมันสวยมากแล้วนะจ๊ะ คำเคลมเขามันหายากมาก แล้วเท่าที่เราหาได้ตอนเนี้ยคือมันสั้นมากๆเว้ยทุกคน cushion คือเขาเคลมยาวมากแบบโคตรยาวโคตรเยอะ แต่นี้คือโคตรน้อยและสั้นมากนะเขาบอกว่าเจ้าตัวนี้เป็นรองพื้นที่มอบความชุ่มชื้นฉ่ำวาวให้แก่ผิวต่อเนื่องถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ แน่นอนว่าคงไม่บ้าบิ่นขนาดที่จะ <laughs> ทารองพื้น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอะแม่ก็คือให้หนูล้างนงล้างหน้าอาบน้ำนอนเนาะ เดี๋ยวเราดูให้ระหว่างวันนะคะว่ามันจะฉ่ำวาวไปถึงแค่ไหนหรือจะมันเกินไปไหมสำหรับผิวคนไทยนะคะ แต่เท่าที่ดูตอนนี้เนี่ยความชุ่มชื้นฉ่ำวาวเนี่ยเราติ๊กถูกให้เลยนะคะ ต่อมาเนี่ยเขาบอกว่าปกปิดรอยได้อย่างแนบเนียน อันนี้เราก็ติ๊กถูกให้ได้นะคะ คือมันก็ปกปิดรอยได้ในระดับหนึ่งละ medium เลยนะคะ แต่ว่าแน่นอนว่าถ้าเป็นรอยใหญ่ ๆ ที่ใหญ่มากๆ มันก็คงต้องใช้คอนซีลเลอร์ช่วยนะคะ ตรงอย่างเงี้ยมันช่วยอะไรมากไม่ได้อยู่แล้วนะคะ ที่เขาเคลมไว้เป็นสิ่งสุดท้ายก็คือป้องกันสิ่งสกปรกที่จะมารบกวนผิวของคุณให้สวยตลอดวันนะคะ เขาบอกแบบนั้น ซึ่งเราเองคงไม่ไปเถียงในข้อนี้อยู่แล้ว เพราะมันเป็นสิ่งที่รองพื้นจะต้องทำได้อยู่แล้วอะทุกคน มันก็ไม่น่าจะต้องพูดมาปะ โดยรวมก็คือเขาเคลมแค่นี้นะคะ มันไม่ได้มีอะไรมากมายไปกว่านี้แล้วแหละทุกคน ถ้าใครที่แบบมีอะไรสงสัยเพิ่มเติมที่อยากรู้อะไรมากกว่านี้ หรือเพิ่มเติมจากนี้ก็ลองพิมพ์ทิ้งไว้ด้านล่างได้นะคะ เผื่อเราแบบตกหล่นอะไรไปเราจะตอบให้ได้เนาะ แล้วก็สรุปหลังจากที่เราใช้ไปแล้วเนี่ยเจ้าตัวนี้นะคะ เทียบกับราคาเทียบกับทุกอย่างที่เขาให้ผิวที่เขาให้นะตอนนี้คือเราซื้อมันสวยทำไมยังไม่ซื้ออะรองพื้นสามารถสร้างผิวสุขภาพดีให้เราได้อะชอบมากจริงๆ แล้วก็เจ้าตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทถ้วนนะ แต่ว่าตอนที่เราซื้ออะมันมีโปรอยู่นะคะ คือเราซื้อมาน่าจะประมาณ หนึ่ง พันสองร้อย บาท แถมของแถมนู่นนั่นนี่อีกหลายอย่างหลายสิ่งก็ลองลองเข้าไปดูกันได้นะคะ เขามี official store อยู่ที่ Lazada แล้วก็ Shopee ก็คือไปดูดูกันนะทุกคนใครชอบโปรที่ไหนก็ลองไปเลือกซื้อเลือกหากันได้นะจ๊ะ โดยรวมสรุปก็คือเจ้าตัวนี้เนี่ยเหมาะกับใครเราว่าเหมาะกับทุกคนตั้งแต่สภาพผิวแห้งไปจนถึงผิวธรรมดาก็ใช้ได้นะ มันไม่ได้ฉ่ำขนาดนั้นแต่ผิวมันอะบางคนอาจจะรู้สึกว่ามันฉ่ำไปเปียกไปเลื่อมไปอะไรเงี้ยก็แล้วแต่คนแต่โดยรวมรู้สึกว่ามันใช้ได้มันไม่ได้ฉ่ำหรือว่าเปียกขนาดนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นบนหน้าก็ไม่ได้ดูแบบเออไม่ได้ดูแบบเหมือนเอาหน้าจุ่มน้ำมันหน้ามันไม่ได้ดูเปียกขนาดนั้นไม่ได้ดู glow ขนาดนั้นด้วยนะคะอืมส่วนตัวคือหนูชอบมาก ถ้าใครชอบอะไรประมาณเดียวกับเราเราอยากให้ลองจริงๆเนาะแต่ว่าอันนี้มันก็ลองลำบากนิดนึงอะทุกคนถ้าใครสามารถที่จะหาลองได้แล้วก็มีความแบบอยากลองอยากได้อะไรอยู่แล้วก็ลองไปมองมองไปลองไปหาหากันดูได้นะจ๊ะเราเป็นคนหนึ่งที่สามารถพูดได้ว่าเจ้าตัวเนี้ยดีจ้า ผ่านไป เจ็ด ชั่วโมงกว่าๆแล้วนะคะ ไม่ได้ เจ็ด ชั่วโมงเป๊ะเนาะเท่าที่ดูตอนนี้ที่เห็นนะคะ มันดูเป็นความเปียกปนกับความมันเนาะแต่รองพื้นมันก็ไม่ได้ไหลนะคะ เท่าที่ดูเนี่ยความมันมันก็เริ่มเห็นชัดเจนออกมาเรื่อยๆนี่คือเราไม่ได้อยู่ห้องแอร์เลยนะคะ อากาศออกไปทางร้อนๆหน่อย ถือว่าเป็น เจ็ด ชั่วโมงที่มันไม่ได้แย่เลยอะทุกคนเรายังโอเคอยู่นะคะเราจะซับข้างนึงนะคะ นี่นะคะซับเสร็จแล้วก็ถือว่ามันเลยนะทุกคนเป็นความมันปนกับความเปียก แล้วก็รองพื้นหลุดออกไปพอสมควรเหมือนกันนะคะ แต่ที่เห็นบนหน้ามันยังอยู่ได้นะทุกคนคือซับแล้วอยู่ต่อได้โดยที่ไม่ต้องเติมเลยนะคะ คือรองพื้นมันไม่ได้หลุดจนแบบหน้าเกลียดแบบหลุดเป็นวงๆเลยคือมันไม่ได้หลุดถึงขั้นนั้นเนาะส่วนตัวเรารู้สึกว่ามันยังคงอยู่ต่อได้นะคะ แล้วก็เรื่องสีแทบจะไม่เปลี่ยนไปเลย ไม่ได้ดูหน้าหมองหรือ drop นะคะ แต่อาจจะมีความเข้มขึ้นบ้าง อาจจะตามพื้นสีหน้าที่เปลี่ยนไปนะคะ โดยรวมเรื่องความติดทนเราว่าดี แล้วก็เรื่องความมันเนี่ย ถ้าใครเป็นคนที่หน้ามันจัดๆเราว่าตัวนี้อาจจะไม่ค่อยตอบโจทย์แต่จริงๆมันไม่ได้มันขนาดนั้นนะทุกคนมันเป็นความเปียกๆมากกว่านะคะ แต่ว่าบางคนก็อาจจะไม่ชอบกันเนาะเรื่องความรำคาญเหนียวเนอะหนะอะไรเงี้ยส่วนตัวเรารู้สึกว่ามันไม่ได้รำคาญแล้วก็ไม่ได้เหนียวเนอะหนะนะคะ ยังคงเบาสบายอยู่แม้ว่าจะดูผิวฉ่ำขนาดนี้เนาะโดยรวมเราว่าดีมากๆ ถ้าใครชอบอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ลองไปหาดูได้นะจ๊ะ ทุกคนจบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เป็นกำลังใจให้เราทำต่อไปด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมที่เราอาจจะลืมพูดหรือหรือว่าแบบเราก็บางทีเราก็คิดไม่ถึงเนาะว่ามีคนอยากรู้อะไรแบบนี้อยู่ก็ลองพิมพ์ทิ้งไว้ด้านล่างได้เนาะแล้วก็มาแชร์แชร์กันใครที่เคยใช้ก็ลองมาแชร์ความคิดเห็นกันได้นะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้ะ